ครับวันนี้ ช่วงเช้านะครับที่ตำบลวันยาวครับอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี นะฮะในช่วงนี้ก็ประมาณสักแปดโมงเกือบครึ่งแล้วครับนะฝน นะจะมีลมพายุ พัดมาด้วย ครับก็ขอให้ตกนะครับ ชาวสวนจะได้มี น้ำกัน ครับสุดยอดครับในช่วงเช้าวันนี้ เห็นไหมครับโอ้ยท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะได้ ตกได้ผลขนาดไหน กี่เปอร์เซ็นต์นั้น ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ รู้สึกว่าจะลมแรง มาแล้วครับนี่ครับคือฝน โอ้ยดู พายุพายุฤดูร้อน พายุยุฤดูร้อนครับ มาแล้ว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 เห็นไหม พายุฤดูร้อนมาแล้วมาแล้ว เสียไม้ออกแล้วครับเสียไม้ โอ้ยฝนตก ฮะ
เขาจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาเขาไปไหนฝนตก เออ
ไปทำงานแน่เลย
นี่แหละเขา มาแล้วครับชุดนี้ถ้าจะตกเนี่ยชุด ลมแรงด้วย เสียงอู้อามาเลยครับ มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ครับความแรงของลมนะครับ โอ้ยทุเรียนกู ทุเรียนกูขอให้ผ่านขอให้ผ่านแคล้วคลาดแคล้วคลาด ทุเรียนแคล้วคลาด มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็วขลมเร็วขลมเร็ว ขออย่าให้มีลมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอย่าให้มีลมนะครับ อ่าตกได้ แต่อย่าให้มีลม โอ้ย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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อย่าให้มีลมอย่าให้มีลม โอ้ลมแรงมากเลยครับนี่ครับดูดันประตูครับโอ้ยดันประตูทำไมไหวครับ โอ้ยลมแรงครับ แรงมากแรงมาก โอ้โหทุเรียนเหวี่ยงน่าดูเลยช่องนี้
เออทุเรียนตกแน่เลยอะตา
ไม่ตกหรือเปล่า พายุฤดูร้อนครับวันนี้วันที่เจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ฝนตกลงมาครับเออพายุฤดูร้อนโอ้โหทุเรียนผม เหวี่ยงหัวพัดหัวเหวี่ยงเลยครับ
อ้าว
ชาวสวนครับขอให้แคล้วคลาดนะครับขอให้แคล้วคลาดทุกท่านครับ